ค่ะวันนี้เราจะอยู่ในส่วนของแบบฝึกหัด สองจุดสอง นะคะ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม นะคะ ของหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป หก เล่มที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้เปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เศษสองส่วนสามกับเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดนะคะ ในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนำตัวส่วนไปหาคอรนอก่อนนะคะ คอรนอของสามและสิบเอ็ดนะคะ ก็คือ สามสิบสาม นั่นเองอ่ะทีนี้พอเราได้คอรนอแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอที่เราหามานะคะ เศษสองส่วนสาม เวลาหาจำนวนมาคูณก็คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สามคูณอะไรให้ได้ สามสิบสาม ก็คือคูณสิบเอ็ด ตัวเศษก็ต้องคูณสิบเอ็ดด้วยนะคะ พอคูณแล้วนะคะ เราก็จะได้เศษยี่สิบสองส่วนสามสิบสามนะคะ ต่อมาเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดนะคะ เราก็จะหาจำนวนมาคูณเหมือนกันค่ะ เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนเหมือนกัน สิบเอ็ด คูณอะไรให้ได้ สามสิบสาม ก็คือคูณสาม ก็คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณแล้วเราก็จะได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบสาม พอตัวส่วนเท่ากันแล้วเราถึงจะสามารถเปรียบเทียบได้นะคะ จากที่เราทำมา เราก็จะได้ว่าเศษสองส่วนสามมันมากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดนะคะ ต่อมาข้อสอง เปรียบเทียบเศษส่วนเศษสี่ส่วนสิบห้ากับเศษสามส่วนสิบนะคะ เราจะหาคอรนอของ สิบห้า และ สิบ หาแล้วได้คอรนอคือ สามสิบ หมายความว่าเราจะต้องทำตัวส่วนให้เป็น สามสิบ นะคะ เศษสี่ส่วนสิบห้า ส่วนสิบห้า คูณอะไรถึงจะได้ สามสิบ ก็คือคูณสอง เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณแล้วก็จะได้เศษแปดส่วนสามสิบ ต่อมาเศษสามส่วนสิบ สิบ คูณอะไรจะได้ สามสิบ ก็คือคูณสาม เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณแล้วก็จะได้เศษเก้าส่วนสามสิบ พอตัวส่วนเราเท่ากันแล้วเราถึงจะทำการเปรียบเทียบนะคะ จากที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราก็จะได้ว่าเศษสี่ส่วนห้า เศษสี่ส่วนสิบห้า น้อยกว่าเศษสามส่วนสิบนะคะ ต่อมาข้อสาม เศษสิบห้าส่วนยี่สิบกับเศษหกส่วนแปดนะคะ เรานำยี่สิบกับแปดไปหาคอรนอค่ะ คอรนอของยี่สิบกับแปดก็คือสี่สิบนั่นเอง พอเราได้คอรนอสี่สิบแล้วเราจะทำส่วนยี่สิบกับส่วนแปดให้กลายเป็นส่วนสี่สิบนะคะ โดยการหาตัวเลขมาคูณนะคะ ยี่สิบคูณอะไรได้สี่สิบก็คือคูณสอง ตัวเศษก็ต้องคูณสองด้วย พอคูณแล้วเราก็จะได้เศษสามสิบส่วนสี่สิบค่ะ ต่อมาเศษหกส่วนแปด แปดคูณอะไรให้ได้สี่สิบก็คือแปดคูณห้า เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ หกคูณห้าได้สามสิบ แปดคูณห้าได้สี่สิบ อ่า จากเศษส่วนที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราจะเห็นว่า เศษสิบห้าส่วนยี่สิบ จะเท่ากับเศษหกส่วนแปดนะคะ อ่า ทีนี้มาดูต่อในข้อที่สี่นะคะ จะอยู่ในหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะ เปรียบเทียบเศษส่วน เศษสิบเจ็ดส่วนสิบสอง กับเศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะหาคอรนอก่อน นำสิบสองและสิบแปดไปหาคอรนอนะคะ คอรนอของข้อนี้คือสามสิบหก เดี๋ยวเราจะทำส่วนสิบสองกับสิบแปดให้กลายเป็นสามสิบหกนะคะ โดยหาจำนวนมาคูณค่ะ สิบสองคูณอะไรให้ได้สามสิบหกก็คือคูณสาม เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณแล้วเราก็จะได้เศษห้าสิบเอ็ดส่วนสามสิบหก ต่อมาเศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปด สิบแปดคูณอะไรให้ได้สามสิบหก ก็คือคูณสอง เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วน ยี่สิบห้าคูณสองได้ห้าสิบ สิบแปดคูณสองได้สามสิบหก ได้เศษห้าสิบส่วนสามสิบหก พอตัวส่วนเท่ากันแล้วเราถึงจะเปรียบเทียบค่ะ จากที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราก็จะได้ว่าเศษสิบเจ็ดส่วนสิบสอง มากกว่าเศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปดนะคะ ต่อมาในข้อที่ห้า เศษสามสิบสองส่วนสิบห้า กับเศษสิบสามส่วนหก เราจะนำส่วนสิบห้ากับส่วนหกเนี่ยไปหาคอรนอ พอหามาแล้วคอรนอของเราก็คือสามสิบนั่นเองค่ะ เราก็จะทำตัวส่วนให้เป็นสามสิบนะคะ สิบห้าคูณอะไรให้ได้สามสิบก็คือคูณสอง เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ทีนี้พอคูณออกมาแล้วก็จะได้เศษหกสิบสี่ส่วนสามสิบค่ะ ต่อมาเศษสิบสามส่วนหก อ่ะ อันนี้เขียนผิดนิดนึงนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นส่วนหกเนาะ ไม่ใช่ส่วนสิบหก หกคูณอะไรให้ได้สามสิบก็คือคูณห้า เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณแล้วเราก็จะได้เศษหกสิบห้าส่วนสามสิบ พอตัวส่วนเท่ากันแล้วเราถึงจะเปรียบเทียบได้ค่ะ จากที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ว่าเศษสามสิบสองส่วนสิบห้าจะน้อยกว่าเศษสิบสามส่วนหกนะคะ ต่อมาข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกก็จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละด้วย แล้วก็เศษส่วนด้วยนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละกับเศษส่วน เราต้องทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนนะคะ จากนั้นดูที่ตัวส่วนถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เอาตัวส่วนไปหาคอรนอได้เท่าไหร่ และเราถึงจะทำตัวส่วนทั้งสองตัวนี้ให้เท่ากับคอรนอที่เราหามาได้นะคะ เราถึงจะเปรียบเทียบได้ อันทีนี้คอรนอของเก้าและห้าก็คือสี่สิบห้า สามเศษเจ็ดส่วนเก้าเราทำให้กลับไปเป็นเศษเกินโดยการนำตัวส่วนคูณจำนวนนับข้างหน้าตรงนี้นะคะ คูณได้เท่าไหร่และเอาไปบวกกับเศษ ในที่นี้คือจะได้เป็นเศษเกินเศษสามสิบสี่ส่วนเก้าส่วนเป็นเก้า เก้าคูณอะไรได้สี่สิบห้าก็คือคูณห้า เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณเสร็จแล้วเราก็จะได้เศษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วนสี่สิบห้า ต่อมาเศษสิบแปดส่วนห้านะคะ ห้าคูณอะไรให้ได้สี่สิบห้าก็คือคูณเก้านั่นเอง เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ เราก็จะได้เศษหนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนสี่สิบห้า ทีนี้พอตัวส่วนเท่ากันเราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้ค่ะ จากที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ว่าสามเศษเจ็ดส่วนเก้ามากกว่าเศษสิบแปดส่วนห้านะคะอ่ะต่อมาเรามาดูกันในข้อที่เจ็ดนะคะ เศษห้าสิบเก้าส่วนสิบสองเปรียบเทียบกับห้าเศษหนึ่งส่วนสิบห้าค่ะอ่ะอันนี้เราก็เจอเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เราก็จะต้องทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนนะคะ เราก็ดูว่าถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เอาตัวส่วนไปหาคอรนอ แล้วก็ทำตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองตัวนี้ให้เท่ากับคอรนอที่เราหามานะคะอ่ะทีนี้คอรนอของสิบสองกับสิบห้าที่เราหามาได้ก็คือหกสิบ เราก็จะต้องทำส่วนสิบสองกับส่วนสิบห้าให้กลายเป็นส่วนหกสิบนะคะ ทีนี้ห้าสิบเก้าส่วนสิบสอง สิบสองคูณอะไรให้ได้หกสิบก็คือคูณห้า คูณแล้วเราก็จะได้เศษสองร้อยเก้าสิบห้าส่วนหกสิบ ต่อมาห้าเศษหนึ่งส่วนสิบห้านะคะ เป็นจำนวนคละ ทำกลับไปเป็นเศษเกินก่อนค่ะ จะได้เศษเจ็ดสิบหกส่วนสิบห้า เสร็จแล้วสิบห้าคูณอะไรให้ได้หกสิบก็คือคูณสี่ คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณแล้วเราก็จะได้เศษสามร้อยสี่ส่วนหกสิบ จากที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้แล้วว่าเศษห้าสิบเก้าส่วนสิบสองจะน้อยกว่าเศษ จะน้อยกว่าห้าเศษหนึ่งส่วนสิบห้านะคะ ต่อมาข้อแปด สี่เศษเก้าส่วนสี่กับเศษหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่วนสามสิบห้า เอาสิบสี่กับสามสิบห้าไปหาครน.จะได้เจ็ดสิบค่ะ ทีนี้สี่เศษเก้าส่วนสิบสี่เนี่ยเป็นจำนวนคละให้เรากลับไปเป็นเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะได้เศษหกสิบห้าส่วนสิบสี่ เราจะทำส่วนสิบสี่ให้กลายเป็นเจ็ดสิบโดยการนำห้ามาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ พอคูณแล้วเราก็จะได้เศษสามร้อยยี่สิบห้าส่วนเจ็ดสิบ ต่อมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่วนสามสิบห้า เรานำสองมาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ พอคูณแล้วจะได้เศษสามร้อยสิบแปดส่วนเจ็ดสิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้ค่ะ ก็จะได้ว่าสี่เศษเก้าส่วนสิบสี่มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่วนสามสิบห้าต่อมาเปรียบเทียบเศษส่วนจำนวนคละนะคะ คือสิบเศษเก้าส่วนสิบหกกับสิบเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่ นำสิบหกและยี่สิบสี่ไปหาครน.จะได้ครน.คือสี่สิบแปด จากนั้นเราจะทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินนะคะ สิบเศษเก้าส่วนสิบหก ทำไปเป็นเศษเกินจะได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าส่วนสิบหก ส่วนสิบหกนี้คูณกับสามนะคะ ถึงจะได้สี่สิบแปด ก็คูณไปทั้งเศษและส่วน พอคูณแล้วเราจะได้ห้าร้อยเจ็ดส่วนสี่สิบแปด ต่อมาสิบเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่นะคะ ทำกลับไปเป็นเศษเกินจะได้สองร้อยห้าสิบสามส่วนยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณอะไรให้ได้สี่สิบแปดก็คือคูณสอง เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ พอคูณแล้วจะได้ห้าร้อยหกส่วนสี่สิบแปด พอตัวส่วนเท่ากันแล้วเราถึงจะเปรียบเทียบได้นะคะ ก็จะได้ว่าสิบเศษเก้าส่วนสิบหกมากกว่าสิบเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่ค่ะ อ่านี่ก็ จบแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ